บัดนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร ปริตสิทธังกูล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคสเพวะภูตาสุมานาภวันตุอโทปิสกจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายา ทิวาจารโตจหารันติเยภาริงตัสมาหิเนรคาถาอัปปมัตตายังกินติวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปะนีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขยังวิราคังอมตังปะนีตังยถาชคาสกยมุนิสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทาคิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตภิอสัมปะกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวายันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพพมัตตา นเตภวังอัฏฐมมาทิยันติธัมปิสังเกรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายตยสุธัมมาจาหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสิรปตังวาปิยทิฏฐิกินจิจตุหาปเยหิจวิปมุตโตชาจาพิธานานิภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาภโปโสตัสสะปฏิจทายะอภพตาติทาปทัสสวุตาอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนะปะคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหานามาเสปะธรรมสมิงคิมเหตทุปมังธรรมวรังอเทสยินิพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรนุตตโรธรรมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวัง วิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามาสุวัติโหตุสิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อสัพพะโรคามินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาธนสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสิเสสัตถิงภิกขุสหเสนาตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณัง อาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยา ชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานัสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานัสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามนาเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมปัสโสอาทิตโตยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ กายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกจักขุสมิงปิ นิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานะวิญญาเนปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ ชิวหายปีนิพินทติรเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปี นิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติโพธเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ มานัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง อัมหมาจริยังกตังการานิยังนาปรังอิทัตตายาติปัสสานาติติธัมมโวจะภควาตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปานาวยาการณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปทายาอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคดาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังรูปังอภาทายา สังวัตยะระเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอภาทายาสังวัตตินะจารปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังเวทนาอภาทายาสังวัตยะระเพทาจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยสมาจโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายา สังวัตตินะจารปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญานัตตาสัญญาตหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังสัญญาอาภาทายาสังวัตยะระเพทะ จะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยสมาจโคภิกขเว สัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตตินะจารปติ สัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจาหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังสุ นายิทังสังขาราอาภาทายาสังวัตยุงระเพทาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาหิสุนติยสมาจโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายา สังวัตันตินะจารปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาหิสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายสังวัตยะระเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยัสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมา วิญญาณังอาพาทายสังวัตตินะจรปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมิญญาถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมิญญาถาภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติ อนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมิญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติ อนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กาลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมิญญาถาภิกขเว สังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมิญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอทิตานาคตาปัจจุบันนังอัจฉตังวาหิตาวาโอลาลิกังวาสุข ขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหามัสมิเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถปังยากาจิเวทนาติตานาคตาปัจจุปนาชตาวาปหิตาวาโอลาลิกาวา สุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถปัง ยากาจิสัญญาติตานาคตาปัจจุปนาชตาวาพหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาวิน สัญญาเนตังมามาเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถปังเยเกจิสังขาราติตานาคตาปัจจุปนาชตาวาพหิตาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพ สังขาราเนตังมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถปัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปัสสมิงปิ นิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมมจริยังกตังการานิยังนาปรังอิทัตตายาติปัสหานาติติธัมมโวจา ภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภิตังภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปานาวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติสาธุ